นี้สิงจ๋า
โอ้โฮ เหี่ยวแห้ง
<chuckles> โอ้โฮ ยังไงคะ เหี่ยวแห้ง
ไม่คือสิงห์อะ
ไม่
สิงห์จะ สิงห์เป็นคนที่รู้ตัวดีว่าตัวเองเป็นคนชอบ
เออ
เวลาพักผ่อนของเราบางคนอาจจะมองว่าเป็นการ
เออ
อยู่เฉย ๆ ไม่ได้ทำอะไร แต่เวลาพักผ่อนของสิงห์คือการอ่านหนังสือนิยาย
อืม
คือการนอน
อืม
คือการ
อืม
เล่นเกม บางที บางทีทำงานมาดึก ๆนะเสร็จดึก
อืม
ๆ อะไรเงี้ย แทนที่เราจะนอน เราไม่นอนอะเราเรารู้สึกว่าการเล่นเกมกับเพื่อนคือการได้พักผ่อนของเรา
อืม อืม
อ่า
แล้วถ้าเกิดว่าเรามีคนคุยหรือเรามีแฟนเนี่ย อันดับแรกเลยคือ ทำไมเธอไม่โทรมาก่อนนอน ทำไมเธอไม่บอกดี อะไรเงี้ยแล้ว
อืม
อาๆ
เราก็
ๆ
ผมว่าผม ผมน่าจะตีกับแฟน ถ้าเกิดว่ามีแฟน
เพราะอะไรเพราะว่าเราอยากอยากมีเวลาส่วนตัวอย่างเงี้ย
<chuckles> คือ
ผม
หรอ
ไม่คือ
ผม ผมมีความรู้สึกว่าผมอยากมีเวลาส่วนตัว ผมอยากมี สเปซ ให้ตัวเองเสมอ แล้วก็ผม
อืม
priority เพื่อนมาก่อนแฟนด้วยซ้ำ
เออ
แล้วก็บางทีเวลาสิงห์ไปไหนมาไหน อย่างช่วงที่ผ่านมาล่าสุดก็จะเป็น
อืม
อ่า สัตหีบ หรือว่า หรือว่าที่สิงห์ไปต่างต่างจังหวัดหรือต่างประเทศคนเดียวอะ
อืม อือ
คือ แพลน สิงห์ไม่ ไม่ ไม่นิ่งเลย
อืม
อยู่ ๆ วันนี้สมมุติว่าวันนี้ยกเลิกคิวงาน accident ยก ยกเลิกขึ้นมาเฉยๆ
ก็จะไปเลย
อะไรเงี้ยสิงห์ก็ แพลน เดี๋ยวนั้นเลยว่า อะ ฉันจะไป ก็จะไปเลย เราไม่ต้องรอใคร เราไม่ต้องไปบอกใครว่า เฮ้ย ฉันจะไปนะ อะไรอย่างเงี้ย อืมเรารู้สึกว่ามัน
คือถ้า
ชีวิตเราอิสระ
คือถ้ามีแฟนก็คือต้องต้องแบบนี้ไม่ได้
แฟนคงหนักใจ
อืม
แฟนคงมีคำถามว่าแบบมีใครหรือเปล่า
เออ
อืม
อ๋อ
คือเราเป็นคนรักสันโดษหรือไงอะ
เออ
ไม่ได้รักสันโดษนะครับ เป็นคนชอบ อ่า ไปไหนมาไหนกับเพื่อนได้ แต่ว่าการพักผ่อนของเราคือการอยู่คนเดียว
อื
อืม
หรือกลัวคนแบบ
ม
อืม
จะเข้าใจผิด คิดว่าแบบว่าเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ไปเป็นแฟนเราเลยก็เลยแบบตัดใจไปคนเดียวดีกว่าอะไรอย่างงี้ป่ะ
อา
ไม่ ผมไม่แคร์เลย
เอ๊ะ นิวยอร์กมันไปด้วยเหรอ?
สังเกตว่าดี สังเกตว่าบางทีผมก็ไป
มันกลับไปเหรอ?
อืม
ไปเที่ยวมาไหนมาไหน
ฮะ ไปงอก
กับ กับเพื่อน สองคนหรือ
อ๋อ
สาม คน แต่จะไม่มากไปกว่านั้น
อืม
คือเวลาถ้าไปไหนเนี่ย ผมจะชอบไปกับคนน้อย ๆ สองถึงสาม คนเท่านั้นเพราะว่ามันดูเรื่องไม่เยอะดี
อ่า
ยิ่ง ยิ่งเยอะคนยิ่งเยอะความ ผมบอกเหมือนกัน
อืม
แล้วมีถูกเข้าใจผิดบ้างไหม
เออ
เออ
มี มี มีหลาย
เพื่อน
อืม
คนครับผม
บางคนเออ
ก็สงสารเพื่อนเหมือนกัน เพราะว่าเราไม่แคร์อะไรอยู่แล้ว
เออ
เราไม่ได้แคร์ว่าแบบ
เออ
เฮ้ย เออ เราจะโดนแบบมองว่า
จับผิดหรือเปล่า
ใช่เราเป็นคนไม่ค่อยแบบ
เออ
ไม่ค่อยซีเรียสเรื่องนั้น เราก็เออ
เออ
ปล่อยไป แต่ว่าเพื่อนเนี่ย <chuckles> ถ้าเพื่อนก็คือเพื่อนแบบ เพื่อนก็จะทักมาแบบว่า "สิงห์เราโดน อ่า อย่างงี้อีกแล้ว
เออ
แฟนคลับคิดว่าเป็นแฟนเรานะ"
เออ
ผมก็เออๆ
อ๋อ อย่าง อย่างหมออย่างหมอ
อย่างพี่หมออะอย่าง
ไม่เป็นไรหรอก
ฟลุ๊คนี่ก็คือเพื่อนใช่ไหมพี่
พี่หมอ
อ่ะแล้วล่าสุด
สิงห์?
แฟนๆแบบ
ก็โดนเหรอ
เออ
เม้นเยอะมากอะไรเงี้ยเข้าใจแบบว่า
เออ
อืม
พอไป
กับใครนะครับ
หมอฟลุ๊ค หมอฟลุ๊คอะ
อ๋อ
อา หมอฟลุ๊ค
อ๋อฟู พี่ฟูก
พี่ฟูก พี่ฟูก กับพี่ฟูก
อ๋อ
กับพี่ฟูก
เออ
พี่
เออ หมอฟูก
พี่ พี่จริง ๆครับผม
หมอฟูก
พี่
อืม
เห็นไหมคะว่าว่าแฟนๆเขามาคอมเมนต์แบบอุ้ยน่ารักนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
เออ ก็มาเม้นต์แบบใต้รูปแบบน่ากลัวมาก
ไม่ได้ ไม่ได้ไปดู
อืม
อ้าว ไม่ได้ ไม่ได้ดูเม้นต์เลยใช่ไหม?
ใช่ เสียง หลัง ๆ มาสิงจะดูเมนต์แค่เมนต์ของตัวเอง ในรูป
เออ
อืม
ของตัวเองเท่านั้น
พี่สิงห์พี่สิงห์สนิทถึงขั้นไหนเห็นแบบว่าถ่ายรูป
พี่หมอ
โอ้โฮ
คืนกอดคออะไรอย่างงี้ด้วย
หกเจ็ด ปีแล้วครับก็คือ
อืม
เออ
รู้จักกันมาตั้งนานแล้วอะ
อืม
อืม
รู้จักกันมาตั้งนานแแล้ว
แ
คือถ้าเกิด โอ้ ไม่ใช่เป็น ไม่ใช่แฟนแน่นอนแล้วคือตอนนั้นคือที่ไป
เออ
<laughs> ไม่
เที่ยวด้วยกัน
แต่แฟนคลับเธอค่อนข้างแบบว่า
เออ
ดี๊ด๊ากันมาก
ไม่
เออ
จริงๆแบบแฟนน่า
ๆ
เออ
รักอะไรอย่างเงี้ย
ๆๆไม่ คือตอนนั้นคือบางทีที่เราไปเที่ยวกัน บางทีอะสิงห์อยากไปเที่ยวคนเดียว แต่ว่าใน
เออ
เออ
หลาย หลาย ๆ location เนี่ย
เออคุย
เราก็ไม่สามารถไปคนเดียวได้ เพราะว่า หนึ่ง สิงห์ขับรถไม่เป็น ขับได้แต่ว่าจะให้ขับขึ้นเขาขึ้นดอยเนี่ย
ไม่ได
ไม่ไหว
้
เออเออ
ไม่ไหว เราก็ต้องหาคนไปบางที
อืม
พูดกันตามตรง บางทีสิงห์ก็ไม่ได้อยากไปกับพี่เจนตลอดคือแบบ
อา ๆ
พี่เจนผู้จัดการสิงห์อะ เราเราเจอหน้ากันทุกวันใน
เออ
part ของงานอยู่แล้ว อะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าไปเที่ยว
อืม
คือไปเที่ยวได้ แต่สไตล์การเที่ยวของสิงห์กับพี่เจนไม่เหมือนกัน
อืม
อืม
พี่เจนไปสายช็อป สิงห์ไปสายแบบ adventure อะไรเงี้ยเออ
ธรรมชาติป่าเขา
มันไปด้วยกันแล้วแบบมัน เราก็เลือกคนที่แบบว่าเราไปด้วยแล้วมันไป way เดียวกันดีกว่า
อืม
มัน เรา เราไม่ได้ไปแค่กับพี่เขาคนเดียว เราไปกับบางคนแบบกับเพื่อนที่แบบว่าเป็น way เดียวกัน บางทีก็ไปสองคน
อืมก็ก็เลย
ไม่ สิงห์ไม่เคยซีเรียสเรื่องนี้เลย เพราะว่าคนที่ใกล้ชิดสิงห์จะรู้ดีว่าสิงห์อะโดดเดี่ยวยังไงก็โดดเดี่ยวอย่างนั้น
อืม
โอ้ยดูน่าสงสารมาก
ทำไม ทำไมดูน่าสงสารจังเลยอะเออ
เออทำไมเธอดูน่าสงสารเรื่องหัวใจ
ไม่ เพราะว่าพี่ที่สนิทกันจริง ๆ จะรู้ว่าเขา ถ้ายัง ถ้า เขาจะพูดอยู่ตลอดว่า ถ้าสิงห์ยังทำตัวแบบเนี้ยเธอก็อยู่คนเดียวไปก่อนเถอะ
อืม
อะไรเงี้ย
เออ
เพราะว่า อะ อย่างแค่กระแสว่าแบบว่ามีคู่จิ้น มี มีเนี่ยแอบกิ๊กกับคนนู้น แอบกิ๊กกับคนเนี้ย
อา
ถ้าเกิดว่าคนที่จะเข้ามาเขาก็ต้องคิดแหละ เขาคงคิดเหมือนกันว่า
เออ
เออ จริง ๆแล้วเรามีแฟนหรือเปล่า
อืม อืม
แต่จริง ๆ เราก็รู้ตัวเองดีว่าเราก็ไม่ได้มีใคร
อืม
แต่เราก็ไม่มานั่งอธิบายว่า
อืม
เฮ้ย ฉันแบบ เออ ไม่มีนะ อะไรเงี้ย ก็คงไม่มานั่งอธิบายอย่างนั้น
เออ เออ
ให้ไปเชียร์ในซีรีส์ดีกว่าเนาะก็คบกับหมอเหมือนกัน
อืม
ก็บอกเลยว่าแซ่บขึ้นทุกวัน ทุกวัน
เออ น่ากลัวมากซีรีส์เธอ
เอ๊ยทุกอาทิตย์ ทุกอาทิตย์
เออ